มาผ่าอยู่ได้ ตัวจะได้หลงใหญ่ แม่เห็นหนักค่ะ
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสบอน ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลัง บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
<coughs> ยอง ตัวเห็ดหยัง เห็ดหยัง ตัวเห็ดหยัง <laughs> ฮักกะลูกบ่ <coughs>
ตัวลุงสมมีผู้ ตัดเลย
มาดิ
สบายดีป่ะลุง ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
นี่
แม่ไป จะมาไหว้
เอาแม่
ผ่าบักผ้าไหว้พี่น้องเลย ตื่นเช้ามากบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะ
ผ้ากับบัวขาว
ผ้าน้อย ผ้าน้อยอีปอก เนึ่งกินน้ำผ้าด้วยเนึ่ง
ผ้าตัวนี้ แม่เอาพ่อแม่ตัวนี้
หากระตื่นโอ้ย
ไปขาวขี้เหนียว
เอามาใส่ น่ะมาหาลิ
มันจะผ่า
น้ำบักข้าวด้วยเนาะ ฮอดมื้อว่าละกาเป็นสโลงสิเหล่งเนาะยอง <laughs> บ่จักว่าแนวสิเหตุเองน่ะ สโลงเซงเล่ง
ดีปลูกพาแล้วนะปลูก
มันก็ได้หน่อยหนึ่ง นี่จ้า ผ่าไว้เถิด เวลาเฮาเฮ็ดมันก็สบายเนาะปะลุงมื้อใดว่างๆเฮาก็ผ่าไว้ บรรยากาศยามเช้าๆเด้อปะลุง มื้อนี้มีแดดออกเนาะ แต่ว่าความหนาวก็ยังหนาวส่ำเก่า นี่จ้า ปากปอก
ปะลุงตอนนี้กำลังสิออกหน้าปะลุง สิ
ออกมาซองเอายังมาไว้
ออกแล้วกองปะลุง ป้าดินชายก็หลายหลายปะลุง
ใช่ร้ายไปทางเหรอ
นี่ตอนนี้กำลังขี่รถปะลุง ดินทรายลายอะไรปะลุงเอ้ย นี่ ใกล้สิฮอดหน้าแล้วปะลุง นี่ฮอดแล้ว นี่ก็จะเป็นพายปะลุงทางหลุม นี่
มันงามมันละ
นี่ ฮอดแต่เด้อปะลุง
ออกเลย ออก เขา
ຫອຍເດີປະລຸງ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າກະກຳລັງຂຽວພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຂຽວ ຫາກພໍແຊບແລ້ວໄດ໋ຫົວໜ້າເອີຍ ເນາະ. ເອີ ຊອກມາແຊມຊ່ອຍດອກ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໃຫ້ຍາກນຳດອກ ຄັນໄດ້ແຊບໆ ແລ້ວຝາກມາລູກ.
ເຮີ ຮອດມື້ບຸນພຸ້ນແຫຼະ. ຕອນນີ້ກຳລັງຍ່າງພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຍ່າງໄປເບິ່ງເຂົ້າ ເພາະວ່ານ້ຳ ພໍ່ແກ້ມບຸ້ມເອົານ້ຳລົງມາ ປ້າ ນ້ຳລົງມາຫຼາຍໂພດພີ່ນ້ອງ. ອີຫຍັງ <coughs> ຫຼັງຈາກຜ່າໝາກພ້າວໝາກລາງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອອກມາເລາະເບິ່ງເຂົ້າ ແລ້ວກະຊິມາເອົາຕອງເມືອໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະມື້ອື່ນກໍໄດ້ຫໍ່ແລ້ວ ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມເຂົ້າຕອກ ອັນແບບວ່າເຂົາເຈົ້າເກັບ ກໍໄປໂຮມນຳເຂົາເຈົ້າແນວນີ້ເນາະ. ເຮົາກໍໄດ້ເຮັດ ປ້າໂທ້ ຫົວໜ້າຄືນ້ຳລົງມາເຍອະແທ້. ນ້ຳຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົວໜ້າ ຍັງຊິໄດ້ມາແຊມມາຫຍັງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຫັນແຕ່ປາຍເຂົ້າ ເພິ່ນເອົານ້ຳລົງ ກະໂພດກະໂພ ກຳລັງພໍດີແຊມເນາະ. ແລ້ວບຸນເຮົາກໍຊິໄດ້ມາຫາດຳນາອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫຼົກທີ່ວ່າມ້ວນມັນຖີ່ໆນະ ມາດຶງອอก ແລ້ວກໍເອົາມາແຊມແຖວໝ່ອງມັນເປັນຫວ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ເຊົາດອກ ມັນເປັນຫວ່າງກະຫຼາຍພຸ້ນ ເປັນກຳປາງກຳເປິງ. ໄຮ່ນີ້ນະຫ່າງແຮງກວ່າໝູ່ ຂີ້ຮ້າຍກວ່າໝູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລາະເບິ່ງ ຊິເລາະລົງໄປເບິ່ງກ່ອນ ທາງລຸ່ມເປັນແນວໃດ. ເປັນກາງປ່າງກາງເປິງພີ່ນ້ອງຈ້າ ເພາະວ່າໝ່ອງໃດນ້ຳມັນຖ້ວມແລ້ວມັນກະຊິເປັນຫວ່າງເນາະ ເຂົ້າກະຊິບໍ່ອອກປານໃດ. ກຳລັງຂຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນົກຄືຕອມໄວແທ້ເດ້ <laughs> ປ້າ ນົກພີ່ນ້ອງ ຕອມແລ້ວບໍ່ທັນທີ່ໃດ ເອີ ຫຼາຍແທ້ໆ ໂພດໂພ.
<coughs> แต่เหิบก็มีดินน่ะ หม่องใดนาบ่เพียงมันก็เป็นเหิบเป็นหยังเนาะ โอ้ย น้ำเฮาบ่ถึงมันพี่น้องเอ้ย โซ โซ ไก่พี่น้องเอ้ย ไก่ขึ้นเถียง หลังจากบ่ได้ออกมานาประมาณ 4 มื้อ ข้าวก็พอแซมมาแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อแก้มบุ๋มเอาไม้ขังหด พอได้หน่อ หน่อมันออก พอได้แกงเนาะ โซ โซ เออ ไก่นี่ เฮาออกมาเอาตอง ออกมาเอาตองไปอันเฮ็ดข้าวต้มพี่น้อง จอดไว้แล้ว แม่บ่จัก
ให้กำลังจีกระตองปะลุง เฮาสิเอาไปห่อหยังแม่ ห่อข้าวต้ม
พอได้หมู่เก็บแล้วก็พอได้ให้หมู่ พอได้โฮมนำบ้านนำเมืองเขาเจ้า เพราะว่าเขาเก็บข้าวต้มได้เฮือนละจักเฮือนละจักโคม เฮาก็ยังบ่ฮู้ มาก็สิมากวาดขยะแถวนี้ โอ้ย หกแฮงพี่น้องเอ้ย ถุงหยอดถุงยาง มันมาปีเลย แต่แม่นว่ายายอยู่นะ เราเฮ็ดแปนมาแล้วแถว เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อป้าลุงเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ สบายดี